โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนเราอยู่ผม Feckter อ่ะน่าน่าน่าจะสงสัยว่าทำไมถึงลงสามคลิปก็ก็คนมาว่างฮะก็ต้องรีบลงนะเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์กันแล้วนะ <laughs> ต้องต้องเข้าใจกันนะเนาะอืม ก็ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการอ่าซื้อ Geppo หรือว่าหา Geppo แล้วก็ dash เนาะเนี่ย dash อย่างนี้ เห็นไหมอันนี้ก็ Geppo เนาะอ่ะ ขึ้นก่อน คือหลายช่องอาจจะสอนไปแล้วหรือยังไม่สอนผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยได้ดูเนาะ ไอ้ส่วนปาร์ตี้นี้ก็ใครจะปาร์ตี้กันก็ปาร์ตี้ไปฮะ creative party แล้วก็จัดการกันเอาเองเนาะ อะไรอะ can damage อ๋อไม่ทำ damage เนาะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาเราจะเริ่ม <laughs> ขอโทษ อ่าคิดซะว่า อันนี้คือเกาะหิมะใช่ไหมฮะอันนั้นก็คือเกาะลิงเนาะอ่ะ อันนี้เป็นเกาะลิงฮะ เราจะทำไมจะอ่ะเอาเขียอะไรวะนี่ ช่างมันช่างมันช่างมัน เห็นนี่เกาะลิงใช่ไหมอ่าถ้าเราจะไปซื้อ Geppo นะครับเราก็ต้อง ขอลืมตัวอีกละ เราก็ต้องมาเกาะเวลสี่สิบห้าครับซึ่งเห็นไหมนั่นคือเกาะแรกอันนี้คือเกาะที่สองเนาะ อันนี้ก็คือเกาะที่สามจะเป็นเกาะเวลสี่สิบถึงหกสิบ แล้วก็มาเกาะนี้ก่อนครับอ่าเราจะใช้เกาะนี้เป็นศูนย์หลักเนาะอืมแบบแกนกลางประมาณเนี้ย แล้วก็ชาร์จ รอนะสักครู่ Geppo เราอ่าเราจะซื้อ Geppo ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเงิน สองหมื่นห้าพัน นะ สองหมื่นห้าพัน ไม่ใช่ สองแสนห้าพัน ขึ้นก่อน ขอแวะเก็บกล่องนิดนึง <laughs> เห็นกล่องแล้วมันเอาใจไม่ได้โอเค เฮ้ยมีอีกละกล่องนี้มันมีเยอะเกินไปว่ะ ฮึชา จะปะจะปะจะปะจะ เนี่ยโอเค เราจะมาถึงกล่องนี้ก่อนเนาะ ซึ่งใครที่อยู่ก่อนนี้อยู่แล้วน่าจะมีเงินพอแล้วฮะกับการซื้อ Geppo เนาะ แล้วก็มาถึงตัวรับ quest สี่สิบฮะหรือตัวไหนก็ได้ตามใจ เราก็เดินผ่านมามาครับเห็นกล่องนี้ไหม เรามากล่องนี้ครับ อ่ะเห็นเกาะข้างหน้าไหมฮะ แล้วก็ไปเกาะข้างหน้าครับ นี่เห็นไหมเกาะข้างหน้าเกาะนี้เกาะเดียวเนาะ รอก่อนรอก่อนสักครู่ ใกล้ถึงละ ใช้เวลาเดินทางไม่นานเนาะ อ่าอ่าอ่า โอเคครับ นี่เรามาถึงละ ขอลงก่อนลงสิเอากดผิด มา ทุกคนจะเห็นอ่าเป็นถ้ำตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีประตูเนี้ยตรงนี้เป็นที่ขาย Geppo นะฮะ อ่ะแล้วก็มาครับมันจะเขียนว่าเมสเนาะอันนี้ใครที่ซื้อไปแล้วก็จะกดไม่ได้นะฮะ โอเคมาต่อไปฮะ ขอรีวิวเนี่ย Geppo ก็เป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไปเป็นการ dash นะ dash อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะ เราก็แค่กดมาที่เมนูอ่ะ มาที่ setting อ่ะ ทุกคนก็จะเห็น dash ตอนแรกทุกคนจะเป็น disable ใช่ไหมก็จะกด dash ไม่ได้ เปลี่ยนให้เป็น enable ครับ เนี่ยเนาะ แล้วก็จะพุ่งได้ นี่แค่นี้นะ กด W สองครั้ง อ่ะ เรามาอธิบายพวกนี้กันก่อนว่ามันคืออะไรบ้าง Fast Mode อันนี้ก็จะเป็นสำหรับใครที่แบบ lag ๆ แล้วก็สามารถแบบลบกราฟิกต่างๆไปได้ อ่า Screen Shake อันนี้คือการสั่นของหน้าจอนะฮะ แบบสมมติว่าใครใช้ skill แล้วหน้าจอมันสั่นอย่างเงี้ย ก็ off ไปเวลาใครจะ เอ เอฟ เค เนาะ ก็เปลี่ยนปิดเป็น off ซะ I am assist อันนี้ผมไม่รู้นะ ขออภัยด้วยฮะ Toggle Dark Mode ก็คือแบบ อ่า map พวกเนี้ย ตอนแรกๆมันจะแบบยังไงอะมันจะสว่างใช่ไหมพอกดปุ่มนี้มันก็จะมืดทำมันจะตัดแสงออกไปเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Toggle Neon ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรอีกแล้ว โอเค ส่วน Space Bar นี่ก็คือ เนี่ย อันแรกจะเป็น High Jump ใช่ไหม อันที่สองเป็น Geppo ก็คือแบบ High Jump ก็คือเนี้ยกดตัว T เนาะ แล้วก็กระโดดสูงๆนี้ มา ส่วน Toggle Fog ก็คือหมอกครับ นี่ใครเวลาแบบเดินทางไปไหนเนี่ย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเนี่ย ให้ให้ปิดอันนี้ครับ ทุกคนก็จะเห็นทุกอย่างชัดขึ้นเนาะ เพราะหมอกจะหายไป คลิปนี้ก็จบแต่เพียงวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปแล้วครับ See you again.